ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 1478 ตอน
ออยเตียนสุรูล
หลวงปู่สวงให้กินอะไรไปโผล่เขมร แสงแดดเปรี้ยงๆของช่วงบ่ายจัด สาดกระทบสังกะสีของเถียงนาน้อยจนร้อนระอุ ลุงลองนั่งเหยียดขาอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ มือข้างหนึ่งพัดวีด้วยใบลานเก่าๆ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ยกกระติกน้ำแข็งกรอกปากเสียงดังอึกอึกอึก ชื่นใจ แกวางกระติกลง แล้วมองไปยังทางเดินคันนาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา พลางบ่นพึมพำกับตัวเอง ไปอีกแล้วไปกันอีกแล้ว สองแม่ลูกนั่นน่ะ มันอะไรกันนักกันหนากับหลวงปู่ของพวกมันเนี่ย แดดร้อนๆไม่รู้จักพักผ่อน จะไปหาฟืนต้มน้ำให้พระอะไรกันทุกวี่ทุกวัน แกบ่นไม่ทันขาดคำ เสียงเล็กๆของลูกสาวก็วิ่งหน้าตาตั้งเข้ามาที่เถียงนาพ่อพ่อพ่อไปด้วยกันเร็วเข้าแม่เรียกแล้วไปหาหลวงปู่ไป ลุงลองทำหน้าเบื่อหน่าย อ้าว แล้วนี่เจ้าไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย ไปกับแม่เจ้าได้ทุกวี่ทุกวันไปหาพระบ้าอะไรเนี่ยนะ เห็นชาวบ้านเขาว่าสติไม่ดีไม่ใช่เหรอ ไม่พูดไม่จาเอาแต่หัวเราะ ป้าเอียดเดินตามเข้ามาพอดี ในมือถือตะกร้าหวายเก่าๆ ได้ยินที่สามีพูดก็ส่ายหน้าเบาๆนี่พี่ลองอย่าไปปรามาสท่านนะหลวงปู่ท่านน่ะเป็นพระอริยะนะจ๊ะชาวบ้านเขานับถือกันทั้งบาง อริยะบ้าบออะไรอ่ะข้าเห็นเป็นชายแก่ผมเผ้ารุงรังนั่งจุมปุกอยู่ข้างกองไฟนั่นแหละเอาละวันนี้เนี่ยข้าจะขอตามไปดูให้เห็นกับตาว่าพระอริยสงฆ์ของเจ้าเนี่ยมันเป็นยังไง ว่าแล้วลุงลองก็ลุกพรวดคว้าผ้าขาวม้ามาคาดพุง เดินนำหน้าสองแม่ลูกไปอย่างหงุดหงิด ทิ้งให้ป้าเอียดกับลูกสาวมองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วก็รีบเดินตามไปณทุ่งนาของชาวบ้าน ภาพที่ลุงลองเห็นเมื่อไปถึง ทำเอาแกต้องขมวดคิ้วหนักกว่าเก่า แทนที่จะเห็นหลวงปู่นั่งเฉยๆอย่างที่คิด กลับเห็นร่างของชายชรากำลังก้มๆเงยๆอยู่กลางแปลงนาที่เพิ่งไถคราดเสร็จใหม่ๆ
ใบตึกเยีย
ในมือกำต้นกล้าเป็นมัดๆแล้วปักดำลงไปในโคลนอย่างคล่องแคล่ว นั่นยังไง เขาว่าแล้วจะมีพระที่ไหนเข้ามาดำนาให้ชาวบ้านแบบนี้ นี่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์พระบ้าชัดๆเลยแม่เอียดเอ้ยนี่มาดูสิมาดู แล้วยังจะให้ไอ้ตัวเล็กมาตามมาไหว้พระบ้านี่อีกเหรอเนี่ย พี่ลองเบาๆหน่อย ชาวบ้านเขาอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาได้ยิน หลวงปู่สวงเงยหน้าขึ้นมามองลุงลอง แววตาเป็นประกายขบขัน ท่านไม่พูดอะไร ได้แต่ยิ้มกว้างจนเห็นฟันที่เหลือไม่กี่ซี่ หัวเราะอะไรกันอ่ะ มา มา ฉันจะทำให้ดู ไอ้การดำนานะเขาทำกันแบบนี้ พูดจบลุงลองก็ถกขากางเกงลุยลงไปในโคลนอย่างทะมัดทะแมง คว้าต้นกล้าจากหลวงปู่มาหนึ่งกำใหญ่ แล้วก็เริ่มปักดำด้วยความเร็วสูง กะว่าจะโชว์ฝีมือให้พระบ้าได้เห็นเป็นขวัญตา เน่ๆมันต้องถอยหลังแบบนี้แล้วก็ปักให้มันเป็นแถว แล้วก็เร็วๆแบบนี้ด้วยนะ ลุงลองสาธยายไปพลางดำนาถอยหลังไปพลางเฮ้ย ด้วยความรีบร้อนและไม่ทันระวัง ลุงลองเหยียบไปบนคันดินที่เพิ่งขุดใหม่ๆซึ่งยังอ่อนตัวอยู่เต็มที่ ขาของแกจมวูบลงไปทันที ร่างทั้งร่างเสียหลักหงายหลังพรึงลงไปในแปลงนาเสียงดังสนั่น โคลนตมสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ไม่น่าพลาดเลย แกพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม สภาพของแกในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับควายลงปลัก เนื้อตัวมอมแมมไปด้วยโคลนตั้งแต่หัวจรดเท้า <laughs> เสียงหัวเราะของหลวงปู่ดังกังวานไปทั่วท้องทุ่ง เป็นเสียงหัวเราะที่บริสุทธิ์เหมือนเด็กน้อยไม่มีผิด ไม่ใช่เป็นการหัวเราะเยาะเย้ย แต่เป็นการหัวเราะในความเปิ่นของลุงลองอย่างสุดกลั้น ท่านถึงกับกุมท้องงอหายใจหายคอไม่ทัน ป้าเอียดกับลูกคนเล็กรีบวิ่งมาช่วยพยุงลุงลองขึ้นมาจากโคลน ฮะ ยังไม่น่ามาหัวเราะอีกเหรอพระบ้า ฮะเพราะว่าท่านนั่นแหละทำให้ผมเป็นแบบนี้ หลวงปู่ยังคงหัวเราะไม่หยุด ท่านชี้ไปที่ลุงลองแล้วก็หัวเราะ ชี้ไปที่แปลงนาแล้วก็หัวเราะ จนลุงลองทั้งอายทั้งโมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เดินกระทืบเท้าปึงปังกลับเข้าไปล้างเนื้อล้างตัวที่เถียงนา แล้วก็ปล่อยให้หลวงปู่ดำนาของท่านต่อไปอย่างสบายอารมณ์ เย็นวันนั้นณเถียงนา หลังจากช่วยชาวบ้านดำนาจนเสร็จ หลวงปู่ก็เดินกลับมาที่พักซึ่งเป็นกระท่อมชั่วคราวใกล้ๆกับเถียงนาของลุงลอง ป้าเอียดกับลูกชายก็กำลังต้มน้ำร้อนเตรียมไว้ถวายท่านเหมือนเช่นทุกวัน ส่วนลุงลองนั่งหน้าบึ้งอยู่บนแคร่ไม่พูดไม่จา ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าที่เคยสว่างจ้าก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว เมฆดำก้อนใหญ่ ลอยมาบดบังดวงอาทิตย์จนมิด ลมเริ่มพัดกรรโชกแรง ฝนเม็ดใหญ่เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ราวกับฟ้ารั่ว ลมพัดแรงจนเถียงนาน้อยแทบจะปลิว ตายแล้วฝนตกหนักขนาดนี้แล้วหลวงปู่จะกลับยังไงล่ะเนี่ย หลวงปู่สวงซึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่ข้างกองไฟลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ท่านมองออกไปนอกเถียงนาที่ฝนกำลังตกหนัก แล้วก็เริ่มก้าวเท้าเดินออกไปดื้อๆอ้าวจะไปไหนอะหลวงปู่ ฝนตกหนักขนาดนี้ นี่ก็เปียกเป็นลูกหมาตกน้ำหรอก หรือว่าบ้าจะไม่กลัวฝนแล้วเนี่ย หลวงปู่ไม่ตอบ ท่านยังคงเดินต่อไปด้วยฝีเท้าปกติ ไม่ได้รีบร้อนหรือว่าวิ่งหนีฝนแต่อย่างใด ท่านเดินฝ่าม่านฝนที่หนาทึบออกไปช้าๆพี่ลอง เราต้องตามไปส่งท่านนะ ไปทำไมเรา ไม่ต้องเป็นห่วงแกหรอกนะปล่อยแกไปเดี๋ยวเปียกก็คงจะหาทางกลับมาเองนั่นละนะ แต่ด้วยความเป็นห่วงของเมียและลูก ในที่สุดลุงลองก็จำใจต้องเดินตามออกไป ทั้งสามคนวิ่งฝ่าสายฝนที่โหมกระหน่ำ ตัวเปียกปอนตั้งแต่หัวจรดเท้า หนาวจนสั่นสะท้านไปทั้งตัว สายฝนไหลบ่าเข้าตาจนแทบจะมองไม่เห็นทาง พวกเขาวิ่งตามร่างของหลวงปู่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าลิบๆน่าแปลกที่หลวงปู่เดินด้วยความเร็วปกติ แต่พวกเขาสามคนกลับวิ่งตามแทบไม่ทัน ในที่สุดทั้งหมดก็มาถึงกระท่อมที่พักของหลวงปู่ ซึ่งอยู่ห่างออกไปราวครึ่งกิโลเมตร ลุงลองป้าเอียดและลูกสาวคนเล็กยืนหอบแฮกๆอยู่หน้ากระท่อมสภาพเปียกโชก เหมือนไปอาบน้ำมาทั้งเสื้อผ้า แต่ภาพที่เห็นตรงหน้า ทำให้ลุงลองถึงกับอ้าปากค้าง ร่างของหลวงปู่สวงที่เดินนำหน้ามาตลอดทาง กลับไม่มีร่องรอยของการเปียกฝนเลยแม้แต่น้อย สบงที่ท่านนุ่งห่มยังคงแห้งสนิท เหมือนกับว่าท่านเพิ่งเดินออกมาจากที่ร่ม ผมเผ้าหนวดเคราของท่านก็แห้งสนิท ไม่มีหยดน้ำเกาะอยู่เลยแม้แต่เพียงหยดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ท่านไม่เปียกเลย แกเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างไม่เชื่อสายตา ยื่นมือที่สั่นเทาออกไปแตะที่ชายสบงของหลวงปู่ มันแห้งสนิทจริงๆด้วย หลวงปู่หันมายิ้มให้กับลุงลอง แววตาเต็มไปด้วยความเมตตา แล้วท่านก็หัวเราะเบาๆ <laughs> ก่อนจะเดินขึ้นเถียงนาของท่าน ลุงลองทรุดตัวลงนั่งกับพื้นดินเปียกๆตรงนั้น ความสงสัยความปรามาสความคิดว่าท่านเป็นพระบ้ามาลายหายไปสิ้น เหลือแต่เพียงความตกตะลึงอัศจรรย์ใจและความรู้สึกบางอย่างที่เรียกว่าศรัทธาก็เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของแกเป็นครั้งแรก หลายเดือนต่อมา นับจากวันนั้น ลุงลองก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน แกกลายเป็นศิษย์ผู้คอยรับใช้หลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด ว่างจากทำนาก็จะมาคอยดูแลตักน้ำหาฟืน ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ความศรัทธาของแกเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่ลุงลองกำลังนวดให้กับหลวงปู่อยู่นั้น หลวงปู่ก็เอ่ยขึ้นมาลอยๆลอง ไปเที่ยวเขมรกันไหม ลุงลองเกาหัวแกรกๆโอ้ยหลวงปู่ครับ มันไกลมากนะครับเขมรน่ะ มันจะต้องข้ามเขาไปตั้งหลายลูก แล้วแถมลูกเมียผมอยู่บ้านก็จะเป็นห่วงเอาได้ ผมคงจะไปไม่ได้หรอกครับหลวงปู่ เฮ้ยไปบ่เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็กลับไม่ต้องเป็นห่วง ประเดี๋ยวเดียวอะไรกันหลวงปู่ มันต้องเดินทางเป็นวันๆแล้วไม่ว่า หลวงปู่ไม่ตอบ แต่ท่านเดินไปที่ใต้ถุนกระท่อมซึ่งยกพื้นสูง แล้วกวักมือเรียกให้ลุงลองตามลงไป มามานี่มานี่ร้องมา ลุงลองเดินตามลงไปอย่างงงๆ เอาละทีนี้หลับตา ครับ บอกให้หลับตายังไงเล่า ลุงลองหลับตาปีด้วยความไม่เข้าใจ แต่ก็ต้องยอมทำตามแต่โดยดี ทันใดนั้น แกรู้สึกว่าหลวงปู่หยิบอะไรบางอย่างเย็นๆชื้นๆมาจ่อที่ปากของแก เอาอาปาก เคี้ยวแล้วก็กลืน ลุงลองอ้าปากตามคำสั่ง สัมผัสแรกคือความสากของดินแล้วก็กรวดเล็กๆกลิ่นดินชื้นๆคลุ้งขึ้นจมูก แม้ว่าจะประหลาดใจแต่ด้วยความศรัทธาแกก็เคี้ยวเบาๆแล้วกลืนสิ่งที่อยู่ในปากลงคอไป เอาละลืมตาได้ ทันทีที่ลืมตาขึ้น ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ใต้ถุนกระท่อมหลังเดิมแล้ว ลุงลองยืนตะลึงอยู่กลางลานกว้างที่ไหนสักแห่งที่ไม่คุ้นเคยเลยแม้แต่น้อย ผู้คนรอบข้างแต่งกายแปลกตา พูดภาษาที่ไม่เข้าใจ สถาปัตยกรรมบ้านเรือนเป็นแบบโบราณที่ทำด้วยไม้และหิน มองไปไกลๆเห็นยอดปราสาทหินเก่าแก่อยู่ลิบๆ ที่นี่มันที่ไหนเลยครับหลวงปู่ หลวงปู่ชี้ไปรอบๆแล้วก็ยิ้มกว้าง เขมรไง ก็บอกแล้วว่ามาประเดี๋ยวเดียว ลุงลองถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้นอีกครั้ง น้ำตาแห่งความปิติและความศรัทธาไหลออกมาอาบแก้ม นี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่พระบ้า ไม่ใช่พระอริยธรรมดา แต่ท่านคือเทวดาเล่นดิน อย่างที่ชาวบ้านเขาว่ากันจริงๆจากความสงสัยในวันแรก สู่การหกล้มในโคลนตม จากการท้าทายในสายฝน สู่การเดินทางข้ามประเทศด้วยดินเพียงก้อนเล็กๆบัดนี้หัวใจของลุงลองได้มอบความศรัทธาให้กับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินอย่างหมดสิ้นแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอภินิหารอีกมากมายที่ลุงลองจะได้ประสบพบเจอมาตลอดช่วงชีวิตที่ได้รับใช้หลวงปู่ผู้นี้ ในคลิปหน้า เราจะมาติดตามอภินิหารของหลวงปู่สวง จากการบอกเล่าของลุงลองกันครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของทางช่อง และถ้าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย วันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วสวัสดีครับ